สวัสดีครับวันนี้นะครับผมกลุ่มพวกผมนะครับจะมาพูดถึงเศรษฐศาสตร์กับชีวิตหรือเศรษฐธุรกิจในยุคดิจิทัลนะครับ เป็นเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องลึกซึ้งเพราะเทคโนโลยีได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงรูปการดำเนินชีวิต การทำงานและการประกอบธุรกิจในทุกมิติ ต่อไปคือทุกประเด็นสำคัญเชื่อมโยงเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ ชีวิตและธุรกิจในยุคดิจิทัลนะครับ 1. เศรษฐศาสตร์กับชีวิตในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภค การซื้อสินค้าออนไลน์ คนหันมาซื้อของผ่านแอปแพลตฟอร์มออนไลน์ทำให้ระบบตลาดแบบดั้งเดิมต้องปรับตัว เศรษฐกิจแบ่งปัน เช่นการบริการ Grab Airbnb ซึ่งช่วยในการลดต้นทุนการเป็นเจ้าของสินทรัพย์ การบริหารทรัพยากรส่วนบุคคล เทคโนโลยีช่วยปรับให้ประชาชนสามารถบริหารการเงินได้ดี เช่น การใช้แอปพลิเคชันทางการเงิน การเข้าถึงแหล่งความรู้ผ่านช่องทางดิจิทัล ช่วยพัฒนาทักษะและเปิดโอกาสทางอาชีพ การเปลี่ยนแปลง ในตลาดแรงงาน Gig Economy คนเริ่มหันมาทำงานอิสระผ่านแพลตฟอร์มดิจิทัล Automation และ AI การเข้ามาของระบบอัตโนมัติเปลี่ยนแปลงรูปแบบของทักษะที่จำเป็นในแรงงาน
2. เศรษฐศาสตร์กับธุรกิจในยุคดิจิทัล การปรับตัวของธุรกิจ Digital Transformation ธุรกิจต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเพื่อใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เช่น การใช้ Big Data Cloud Computing และ AI การตลาดออนไลน์ ธุรกิจเน้นการเข้าถึงลูกค้าผ่านโซเชียลมีเดีย การทำ SEO และการโฆษณาแบบเจาะกลุ่ม ซึ่งต้นทุนลดลงแต่การแข่งขันสูงขึ้น การใช้เทคโนโลยีช่วยลดต้นทุน เช่น ระบบอัตโนมัติในโรงงาน หรือซอฟต์แวร์การจัดการ ธุรกิจดิจิทัลสร้างการแข่งขันที่เปิดกว้างมากขึ้น เช่น ธุรกิจขนาดเล็กสามารถแข่งขันกับธุรกิจขนาดใหญ่ในระดับโลก เศรษฐกิจดิจิทัล การเกิดของธุรกิจใหม่ในรูปแบบแพลตฟอร์ม เช่น Amazon, Shopee และ Facebook การเติบโตของธุรกิจฟินเทค เช่น ธนาคารดิจิทัล และบริการชำระเงินออนไลน์
หัวข้อที่ 3 นะคะ ประเด็นสำคัญทางเศรษฐศาสตร์ในยุคดิจิทัลค่ะ 1นะคะ ผลกระทบต่อแรงงานนะคะ การว่างงานจากเทคโนโลยีนะคะ ระบบอัตโนมัตินะคะ แทนที่งาน ที่เป็นกิจวัตรนะคะ การเกิดใหม่นะคะของงานด้าน Data Science นะคะ และ Data Marketing นะคะ 2นะคะ การกระจายรายได้ค่ะ ความไม่เท่าเทียมทางเศรษฐกิจนะคะ อาจเพิ่มขึ้นนะคะ เนื่องจากผู้ที่ได้ปรับตัวเข้ากับดิจิทัลได้เร็วนะคะ ก็จะมี อิทธิพลสูงกว่านะคะ ธุรกิจขนาดเล็กนะคะที่ไม่ปรับตัวนะคะ ก็อาจจะเสียเปรียบได้ค่ะ 3นะคะ การบริหารทรัพยากรในยุคดิจิทัลนะคะ การใช้ Big Data นะคะ การใช้ AI นะคะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการทรัพยากร เพิ่มผลผลิตนะคะ การบริหารข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ เป็นปัญหาสำคัญในยุคเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะ
สำหรับหัวข้อสุดท้ายนะคะก็คือแนวทางการปรับตัวของธุรกิจและชีวิตในยุคดิจิทัลค่ะสำหรับธุรกิจนะคะก็จะมีแนวทางการปรับตัวคือ ลงทุนในเทคโนโลยี เช่น ระบบ e-payment ระบบ CRM ค่ะ ใช้กลยุทธ์การตลาดออนไลน์เพื่อขยายฐานลูกค้า พัฒนาทักษะแรงงานให้เข้ากับยุคดิจิทัลค่ะสำหรับในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะมีแนวทางการปรับตัว โดยการเรียนรู้และพัฒนาทักษะที่จำเป็น เช่น ทักษะด้านเทคโนโลยีและการวิเคราะห์ข้อมูล การใช้แพลตฟอร์มดิจิทัลในการบริหารงาน การเงินและเพื่อเพิ่มโอกาสทางอาชีพ การปรับตัวให้ทันกับเทรนด์เศรษฐกิจใหม่ เช่น การทำงานแบบ GIG Economy ค่ะ สรุปได้ว่าในยุคดิจิทัลนะคะ เศรษฐศาสตร์ไม่ได้เกี่ยวข้องเพียงแค่การผลิตและการบริโภค แต่ยังครอบคลุมถึงการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจ การปรับตัวทั้งในระดับบุคคลและธุรกิจจึงเป็นกุญแจที่สำคัญ ในการอยู่รอดและเติบโตในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่ะ ขอบคุณค่ะ